สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ ขึงสมอ แท้หรือไม่ ท่านผู้ชมคิดพิจารณาทดสอบสายตา อย่างรอบคอบ หากว่างก็คอมเมนต์มา บอกว่าแท้หรือไม่ วันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกหก สภาวะเศรษฐกิจ อึมครึม คล้ายต้นปี สามเก้า ในวันตรุษจีน ข้าพเจ้าได้นำเป็ดไก่ผลไม้ ให้ลุงสถาปนิกใหญ่ท่านหนึ่ง จบสถาปนิกจุฬา จบโทเมสซาชูเซตส์ วันนั้นเอ่ยเตือนข้าพเจ้าว่า ทำธุรกิจ ทำงาน อย่ารับงานกับบริษัทเดียว เสมือนหนึ่งการทิ้งสมอเรือ เมื่อมีพายุใหญ่เข้ามา สมอเส้นเดียวเอาไม่อยู่ ควรยึดโยงหลายหลายเส้น จากบัดนั้นจนบัดนี้ยังจำได้ แต่เราดิ้นไม่ออก ปี สี่สิบ โดนเต็มๆ จากงานเจ็ดที่กลายเป็นไม่มีงาน จากคนงานสามร้อยกว่าคน เหลือสามคน ปัจจุบันเศรษฐกิจมหภาค อึมครึมมาก สงครามรัสเซียยูเครนคิดว่าจะจบก็ยังไม่จบ เอเปกลดการผลิตน้ำมัน ราคาทองพุ่งสูงปี๊ด บริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของจีน เอเวอร์แกรนด์ล้มละลาย ต่อไปคงเป็นรัฐวิสาหกิจของจีน หากเป็นเช่นนั้น จะมีผลกระทบไทยอย่างแน่นอน ต้องระวัง ได้เงินมาต้องประหยัด ประเทศไทยกนง.ขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย อีก ยี่สิบห้า สตางค์ เป็น สองบาทห้าสิบ สตางค์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกหก กนง.ขึ้นมาหลายครั้งตามเฟดของอเมริกา เพื่อสกัดเงินเฟ้อ แสดงว่าเงินเฟ้อยังไม่หยุด ของแพงยังไม่หยุด และเกิดสภาวะเงินฝืด ไม่มีเงินใช้ก็เพิ่มขึ้น ไทยมีรัฐบาลใหม่มีนโยบาย พักหนี้เกษตรกร เงินหมื่นบาทดิจิทัลทุกๆคน เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ และส่งเสริมสภาวะเงินเฟ้อ สวนทางกับแบงก์ชาติ เราไม่เก่งเศรษฐศาสตร์ แต่สภาวะเช่นนี้ถ้าเป็นไปได้ อย่าขึงสมอเส้นเดียว เพิ่มเส้นเชือกไปอีกเส้น เส้นด้ายก็สำคัญคือการเก็บออม การพิจารณาพระสมเด็จก็เช่นกัน ต้องดูหลายๆด้าน หลายๆเส้นของสมอ ยึดเส้นเดียวมักจะขาด ดูเนื้อคงไม่พอ ดูพิมพ์ก็ไม่พอ ต้องหลายๆอย่างประกอบกัน คราบ ผิว หนัง และผิวใต้หนังกำพร้า ธรรมชาติที่เกิดจากการผลิต การตัดขอบข้าง ลักษณะของหลังพระ วิเคราะห์พิจารณาพระสมเด็จต้องรอบคอบ หลายๆสิ่งประกอบกัน และที่สำคัญคือความรู้สึก ความรู้สึกที่มีต่อเนื้องาน ต่อองค์พระ การวิเคราะห์พระ วิเคราะห์เศรษฐกิจ วิเคราะห์ชีวิต ควรอยู่ในหลักการความรอบคอบ อย่าประมาทโดยเด็ดขาด สวัสดี